ผมอยู่ในหูนี่ไอ้บ่มักทุบบ่ได้ตำ วันนี้จะทำเป็น เห็ดมัน มอ
ตะวันค่ำลง มือจกธงแล้วย่างเลาะบ้าน ข้อยมันคน ขี้คร้านย่างเลาะบ้านหาเหยียบฮอยหมา
What will I do if I have nothing to do? I need to get some occupation.
But he told me, he say, our network is very weak because they don't have a cable. They use same as us, the phone network. So they are installing now the cable lines, but it will take time.
Quoi?
ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอาชีพถามพ่อใหญ่ว่าอายงามอยู่บ่ปะ
Yes, baby.
You think I'm beautiful?
Yes, you look perfect. KPP style for the hair. Face shining.
Today I entertain you. Usually you entertain me.
Yes.
So today it's your turn, okay?
Oh, this is terrible. It makes.
แต่ก่อนนะคะป้าน่ะเขาสิบ่มีพวกถ้าบ้านเฮาเขาสิเอิ้นกระตอดได้ไหมคนที่อายุหลายเพิ่นก็สิมีจ้ะก็ความเปลี่ยนแปลงก็หลายอยู่นะจ้ะ
Oh, it's so painful. But show me that little hair.
นี่ เนาะ
No, there is nothing.
You believe? แต่ก่อนพยายามเป็นไซนัสเลยจ้ะเนาะ you ask
Still painful.
มันเป็นไซนัสอยู่ในเพิ่นก็สิระวังหน่อยจักหน่อย วันนี้จะทำเป็นแกงกะหรี่ไก่ให้คุณกินนะคะนี่ฝรั่งมักมี ผมอยู่ในหูนี่ไอ้บ่มักไอ้ต้องเอาออก สังเกตว่าฝรั่งหลายคนมักมีผมอยู่ในหู ซึ่งเราไม่ชอบนะคะ ก็ดึงออกผู้ชายก็จะแต่งตัวเขาไม่ได้เบิ่งหรอกจ้ะเขาชอบให้แฟน take care นะคะทุกคน แต่ว่าเขาบ่เอ่ยนะจ๊ะป้าเป็นคนที่ไม่เอ่ยเมื่อวานนี้ติดพลาสเตอร์ข้างหลังตีนแตกนะติดบ่ได้บ่ได้บอกค่อยเด้อบ่ได้เอ่ยนะนางๆมาติดให้พ่อใหญ่แน่บ่จ้าติดเองจนแบบว่าหมุนซ้ายหมุนขวาไอ้ก็เลยถามว่าไอ้กำลังตัดต่อวิดีโอไอ้ถามว่าให้ไอ้ติดให้บอกจังเอิญเออมานี่นางมาตัดมาติดให้พ่อใหญ่แน่สั่นดะเออนั่นแหละเบือเราเป็นคนที่บ่ค่อยใส่อายพ่อใหญ่นะเราเป็นคนที่แบบเป็นอย่างนี้อะเราจะเป็นคนซอยเหลือเจ้าของหลายกว่าที่การที่จะให้คนอื่นมาช่วยเหลือนะคะอันนี้คือการนี่แค่เพิ่นบ่มักเลยนี่ถ้าเพิ่นมักเพิ่นดึงออกเองตามนี่เพิ่นสิดึงออกเองเอามาเลยนะไฟเหล็กโคลน
You want to support this 500 kroner?
นี่นะคะ looking good แล้ว โอเค cooking นะ มีอกไก่ มีเห็ด อันนี้คือชอบกินมากเลยนะซาซีซองอันนี้อร่อยถูกปะ
No, no, ça va. <laughs> I don't want.
กินก่อนเดี๋ยวจะทำกับข้าวคือไม่ไหวอ่ะ หิวแห้ง วันนี้จะทำเป็น เห็ดมันปูหมกกระทะ ใส่ปลาร้านะคะ เพราะว่า แคมป์นี้ไม่ค่อยติดกันสักเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งคนข้างแคมป์เขาจะไปจ็อกกิ้งแล้วเมื่อกี้นี้ มาอีวึงจะทำ เมนูนี้นะคะ ปิดค่ะ ไปค่ะหนาวเหรอ นั่นน่ะ
Non, j'ai pas compris.
โอเคโอเค I will do it, don't worry. ฉันทำเอง รอกินนะคะ I will entertain you ค่ะ ฉันจะดูแลคุณเองค่ะ พี่ละมน
We are in the middle of nowhere, but we have still food.
Die today.
Voilà.
หมกเห็ด อีสานสไตล์ นี่ค่ะ หมกเห็ด กับแกง ไก่ กะหรี่โอ้ยลืมเซ็ตแล้วก็ข้าว
With that sauce, no need.
กินเลย
Try your potato. Rice. อร่อยมาก Excellent. Now I will try that dangerous thing.
You don't like อีสาน
It's not so terrible.
ข้าวด้วยกันนะคะ บ่มีช้อนกลางเลยจ้ะช้อนเรานี่แหละช้อนไข่ช้อนมัน อร่อยมาก
C'est bon, hein?
เนาะ
Non. Non, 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 non. Non, mais it's okay, huh? I can eat, huh?
อร่อย อร่อย อร่อย
Yeah.
พ่อใหญ่มักแกงกะหรี่จ้ะ เผ็ดเลยกินลูกโดด หมกหม้อก็อร่อย ปลาร้า KPP นะคะ You eat อีสาน food first time นะเนี่ย ส่วนแรกพี่อยากกินปลาแดก ถ้ามีน้ำอาจารย์นี่ยังอร่อยนะแกงกะหรี่ ปกตินี่สิกินถ้วยไผ่ถ้วยมัน ไม่กินแบบไทยสไตล์ แช่ เห็ดฤดูนี้อร่อยมาก เห็ดแรกของปี นุ่ม เพราะว่าไอเป็นคนที่บ่ค่อยมักกินเห็ดมันปู ไอว่ากลิ่นมันแฮง แต่พอได้กินแล้วก็อร่อย You want more rice?
Non, ça va.
ตะไคร้นี่ปกตินี่ทุบเอา อยู่นี่ทุบบ่ได้ตำ
No.
Exactly.
We are in a jungle life now.
อือฮึมีน้ำอาจารย์จะอร่อยมาก อร่อย
C'est bon. We eat same as if we had no food for 3 days, huh?
มากินเลยตอนแรกก็ไม่ต้องกิน Spicy hot เนาะข้าวบดจาน อร่อย
Everything wrong.
Everything อร่อย
<coughs>
สำหรับวันนี้อากับป้าก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย